เอ้ยเชื่อกูกูทำได้เพื่อน
เฮ้ยไอ้เจน
ได้
โอ้โหเยอะมากเออพอแล้วถ้าไม่ยังมึงยังไม่วางนะกูบอกเลย เออให้มันรู้หน่อย
ไม่แล้วเธอ
คือข้างของตัวเองเหรอ
แล้วเธอกลัวอะไรแสดงว่า
ไม่มีไม่มี
มึงกลัวเพื่อนเพื่อนพูดความลับหรือว่ายังไง
แบตเตอรี่อันไหนมันดีสุดอะช่าง
มึงอย่าถามเยอะดิเจนเขาตัดอยู่
ไม่รู้ดิ
ใช้อันใหญ่เนี่ยตัด
อันนี้มันคือเบอร์อะไรครับ
ยังไม่ใส่เบอร์เบอร์อยู่นี่
มันคือเบอร์อะไร อ๋อ
กูว่ามึงไปวางแผนแกล้งอะไรกูเนี่ยออกไปเลย
ไม่ม
มึงอะไอ้ทอยออกไป
ี
กูว่าชัวร์แล้วไอ้แจนมึงไม่พูดเยอะขนาดนี้ปกติ
เออไอ้กูไม่ไอ้กูไม่พูดแล้วก็ได้เวลาใส่มันใส่ยังไงวะ
เดี๋ยวนี้ใครตอบเพจมึงวะไอ้เจมส์
ไอ้แจนอย่าเล่น
ใครตอบตอบเพจตอบเพจมึง
อะไรวะ
กูว่าเสือก
ไม่อยากรู้เฉย
ทำไมวะ
ไอ้ทอยมึงไปวางแผนอะไรกันมาเนี่ย
อย่างนี้เหรอ ช่างมันสั่งมันใส่ยังไงครับ นี่เหรอ
เออติดแล้วนะ
ไอ้เจนมึงก็เล่นเกิน อย่าไปสอนมันช่าง
เออ
เฮ้ย เฮีย
เฮ้ยงงอกนะแบบนี้
เออขอร้องละเดี๋ยวมึงค่อยแกล้งคนต่อไปแล้วกันอย่ามาแกล้งกู
กูไม่เคยแกล้งมึงแล้วเพื่อน
อ๋อเหรอ อันนี้อันนี้เปิดตัวนี้อ๋
เฮีย
ไม่คือกูรู้แล้วไงว่ามึงจะแกล้งอ่ะไม่
อ
เฮ้ย
ต้องมาแกล้งกูหรอก
เออไม่แกล้งมึง
ไวเลสเหรอ
เดี๋ยวตอนกูไม่ได้แข่งเกมแล้วอะกูอยากเป็นช่างตัดผมเว้ยกูจะ
ดีได้
เออมึงไปเรียนค่อยไปเรียนทีหลังดิ
ตัดให้มึงคนแรกเลย
มาเรียนอะไรกับกูล่ะ
นี่นิดเดียวกู
ไม่วางแผน
เอ้ย
ตัดตามเขา
ไม่ได้มาตัดเราเขาทำไม
เอ้ยเชื่อกูกูทำได้เพื่อน
เฮ้ยไอ้เจน
ได้
โอ้โหเยอะมากเออพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเชื่อกู
พอเหอะไอ้เหี้ย
เชื่อกูได้มันได้มันได้
กูจะกระจี้
อันเนี้ยกูมีส่วนการในการตัดผมของมึงนะเว้ยมึงต้องขอบคุณกู
เออ
มึงถามเขาว่าตัดมาช่างไหนบอกว่าช่างเตอร์ช่างแจน
เนี่ย
อ้าวมึงไม่บอกนะ
ช่างแจนนี่เจ้าชู้เจ้าชู้ป่ะ
อ้า
มึงมาดิ
ว
ถ้ามึงยังไม่เลิกวะถ้าไม่ยังมึงยังไม่วางนะกูบอกเลย เออให้มันรู้หน่อย
มันมีท่าไม้ตายอะไรที่
นี่แหละ มีไพ่ของตัวเองว่ะ
ไม่แล้วเธอแล้วเธอกลัวอะไรแสดงว่ามัน
คือข้างของตัวเองเหรอ ไม่มีไม่มี
มึงกลัวเพื่อนเพื่อนพูดความลับหรือว่ายังไง
ไม่มีไม่มีไปถ่ายรูปดีกว่า
ถ้าไม่ ถ้าไม่วาง
เออนะ
แต่หัวเนี้ยหัวของไอเจอะต้องเรียกว่าช่างแจนด้วยนะช่างเตอร์เดี๋ยวไม่ได้ช่างแจนด้วย
ถ้าไม่วาง
โอเค
ขอแบบมาถึงสามไก่แล้ว
ไม่เจอนะ อะไรนะ
สามไก่ก่อน
ไม่ใช่สามเอสิครับน้องที่วันหนึ่งสี่ไก่อะครับ
เออสามเอ ไม่ใช่แล้ววันนั้นไม่ใช่
จะมาพูดแดกตันเหรอครับน้อง
ไม่แต่วันนี้ผมจะไปพิมพ์เลยแบบว่าเชียร์เลย
ว่า เชียร์ปุ๊บ
บุรีรัมย์โนหนึ่งบุรีรัมย์โนหนึ่งบุรีรัมย์โนหนึ่ง
ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยยอดเยี่ยม
เราเล่นเราเล่น
ธรรมดา
แข่งกี่โมงเนี่ยเพิ่งตื่นไม่ warm หรอคุณเป็น pro player นะ
อะไรตื่นนานแล้วครับ
เอาเหรอแต่ไม่ warm
warm ทำไมครับ pro player เขาไม่ warm กัน
โอเค
เออจำผิดหรือเปล่า
เออพูดถูกก็พูดถูกอีก
อันนี้แค่ถ่ายอยู่ไอเจมส์เหรอ
เกมไปแกล้งมันดิมันไม่คิดท่าไม่ออกอ่ะ
ใช่เหรอ
คิดท่าให้มันพักไปดิ
ไอ้เจมส์กูมีเพื่อนมาคิดค่าให้
กูมีเพื่อนมาคิดท่าให้
ไข่วะ
อยากได้อยากได้เวไหน
ไม่เอาฮาต้องดึงมันต้องดึงก่อนตอนเนี้ย
ดึงไหนต้องดึงหน้าเหรอ
เออเหมือนดึงแบบตึงๆอ่ะแต่กูทำไม่เป็นอ่ะเนี่ย
อันนี้ไปไปเยอะ
โอ้แต่สภาพมึง
ดึงอย่างนี้เลยสภาพผมทำไม
คนเขาแซวคุณนะคุณเป็ด
ทำไมอะครับ
คุณเวลาคุณนั่งแข่งอ่ะเบลเลอร์เลยของคุณอ่ะ
ธรรมดาครับน้อง พอดีช่วงนี้จะวัยเจริญเติบโตอะครับ
ก็ชอบจริง
เอาเท่าไหร่ดีกว่าพี่
เฮ้ยเขาเป็นตัวเองดิ
เป็นตัวเองเหรอ
ถ้าต้องตึงเหรอต้องตึงเหรอ
เราให้เป็ดทำให้ดูเขาอยากได้ตึงๆไง
เขาได้อยากได้ตึงเหรอ
กูชอบล็อกๆไอ้เหี้ยแต่มันยอมตึงๆคีบมันไม่ได้ลุกมันไม่ได้
อ้าวนี่ไงเขาบอกอยากได้ลอก
แล้วลองอ่านท่าไหน
ๆอือหืออือหือท่านี้พี่ช่ำเลย
ได้เลยครับ
จำไว้นะยืนสี่สิบห้าองศาก่อนอย่างนี้
อ่ะ
นั่นแหละแล้วก็เอี้ยวตัวอย่างนี้ว่า เอาดิก็ให้ทำไว้เอออันนี้นี่ก็กดคิวด้วย
ไม่เหรอ
หน้าตึงๆด้วยนะ
เออตั้งตึงด้วยเฮ้ยไม่ได้
มึงต้องดังดิ
อย่างนี้
ไอ้เดี๋ยวก็ก็ทำ
ขาขามึงต้องเนี่ยดิขาต้องแยกกัน
ตอนนี้ ไอ้ กูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ก็วันนี้จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการมาเตรียมตัวถ่ายรูป แล้วก็มี vlog สั้นๆจากพวกเรา AAA PUBG นะครับผมก็อย่าลืมเชียร์พวกเรา Attack All Around PUBG นะครับใน พี ซี เอส เอ แปค ครั้งที่ ห้า ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ